I'm always sick. I'm always, I don't know. I can't do anything. You see all of, all of this. What, what do you expect me to do? Fix it? I'm only ten. I can't even do anything in this war. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really that much. I get, I do anything for my people, but I don't know what to do. I'm just ten. I'm just ten. All of this, when I see it, I literally cry every day, saying to myself, why do we deserve this? Why? What did we do to this? We're just kids. We're just, you see all of the kids around me? They're just kids. Why wouldn't you just send a missile to them and kill them? It's not fair.
จากคลิปวิดีโอตัวอย่าง ปัญหาสิทธิมนุษยชนในปาเลสไตน์มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับกฎหมายระหว่างประเทศ ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ได้กลายเป็นประเด็นใหญ่ และสำคัญในเวทีระดับประเทศ และมีการนำเสนอคดีต่อศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศ เพื่อพิจารณาในการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นค่ะ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ชีวิตของชาวปาเลสไตน์อย่างมาก ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายรูปแบบ สื่อให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ควรรู้กันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ควรรู้กันนะคะ
ถ้างั้นเราลองไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ กฎหมายระหว่างประเทศ คือระบบกฎเกณฑ์และหลักการที่ใช้ควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่างๆ องค์กรระหว่างประเทศ และในกรณีบุคคลด้วยค่ะ เป็นเสมือนกติกาที่ใช้ควบคุมประเทศต่างๆ ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีระเบียบนั่นเองค่ะ
เหตุใดกฎหมายระหว่างประเทศจึงสำคัญ หนึ่ง. สร้างความสงบสุข ช่วยป้องกันและแก้ไขข้อพิพาทระหว่างประเทศ สอง. ส่งเสริมความร่วมมือ สร้างความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น การค้า การลงทุน สิทธิมนุษยชน และสิ่งแวดล้อม สาม. ปกป้องผลประโยชน์ของรัฐ ช่วยให้รัฐปกป้องผลประโยชน์ของตนในเวทีโลก สี่. สร้างความมั่นคง สร้างระบบความมั่นคงระหว่างประเทศ
ประเด็นสำคัญในกฎหมายระหว่างประเทศ แหล่งที่มาของกฎหมายระหว่างประเทศ สนธิสัญญาข้อตกลงที่ทำขึ้นระหว่างรัฐทั้งสองฝ่ายขึ้นไป จารีตประเพณีระหว่างประเทศ การปฏิบัติต่อรัฐที่สม่ำเสมอและได้รับการยอมรับว่าเป็นกฎหมาย หลักการทั่วไปของกฎหมาย หลักการที่เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปของประชาคมระหว่างประเทศ คำวินิจฉัยของศาลระหว่างประเทศ คำที่ตัดสินคำที่ตัดสินของศาลที่มีอำนาจวินิจฉัยคดีระหว่างประเทศ
สาขาของกฎหมายระหว่างประเทศ หนึ่ง กฎหมายระหว่างประเทศแบบสถานะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของรัฐ สอง กฎหมายระหว่างประเทศแบบเอกชนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แบบบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลข้ามชาติ
ประเด็นที่ได้รับความสนใจ หนึ่ง สิทธิมนุษยชน สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องเคารพ สอง กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ กฎเกณฑ์ที่ใช้ในการสงคราม สาม กฎหมายทะเล กฎเกณฑ์ที่ใช้ในการควบคุมการใช้ประโยชน์จากทะเลและมหาสมุทร สี่ กฎหมายสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ กฎเกณฑ์ที่ใช้ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมระดับโลก ห้า การค้าระหว่างประเทศ กฎเกณฑ์ที่ใช้ในการควบคุมการค้าระหว่างประเทศ
เรามาดูตัวอย่างองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ หนึ่ง ประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุด มีบทบาทสำคัญในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ สอง ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ศาลที่มีอำนาจวินิจฉัยคดีระหว่างประเทศ สาม การองค์กรการค้าโลก องค์กรที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการค้าระหว่างประเทศค่ะ
สรุป กฎหมายระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมโลกที่สงบสุขและเป็นธรรม การศึกษาและทำความเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศจึงมีความสำคัญต่อทุกคนค่ะ
กฎหมายระหว่างประเทศเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างประเทศ ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือในระดับโลก การทำความการทำความเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตในยุคโลกาภิวัตน์
หากเราทุกคนตระหนักถึงบทบาทของกฎหมายระหว่างประเทศ ก็จะสามารถร่วมกันสร้างโลกที่สงบสุขและยั่งยืนได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เข้าสู่รายการ
มึงจะถ่าย TikTok หรืออะไร
สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการเข้าซาโซเซ
อะไรอ่ะพี่
แล้วมาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อ๋อมาอยู่กับกิรติ คือกิรติดังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กฎหมายระหว่างประเทศเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่าง
เรามาดูตัวอย่างองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ หนึ่ง
ประชาชาติองค์กรระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุด มีความผิดหก
ติแล้ว
แต่นี่ก็ดูนิดนึงได้
เดินมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ลืมถือไมค์
ฟิกมากอ่ะ ขอโทษต้องปีนต้นไม้จริงๆถึงจะทำได้อ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทำไมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ วันนี้